สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิว 1 วันทำงานของเรานะคะ อย่างแรกเลยเราจะถ่ายคลิปลง IG แล้วก็เป็นการรีวิวเตาอันนี้ให้กับลูกค้า วันนี้เราถักพ็อปอันนี้ขึ้นมานะคะ ก็คือเป็นผ้าถัก ซึ่งโต๊ะของเราเนาะมันสีเข้มเราก็เลยจะเอาผ้าคลุมเพื่อให้มันดูมินิมอลแล้วก็ดูน่ารัก cozy ขึ้น ก็จะจัดแบบนี้เนาะ นำสายตาให้เห็นยี่ห้อแบบนี้ ส่วน background นะคะ เราไปซื้อต้นไม้มา2ต้น เป็นต้นไม้เลื้อยลงมาเนาะเพื่อจะบังขอบหน้าต่างแบบนี้ค่ะ แล้วก็ด้านนี้ฟุ้งฟิ้ง โดยเราก็มีเช่นเคยค่ะ เป็นไฟดวงเล็กๆ สร้างโบเก้ด้านหลัง แล้วก็มีผ้าม่านนะคะ เอาไว้ทางด้านมุมซ้าย เดี๋ยวเราจะแทรกคลิปที่เราถ่ายลง IG ไว้ด้วยนะคะ จะได้รู้ว่า mood tone ที่เราจัดแบบเนี้ยภาพมันจะออกมาเป็นยังไง สายๆนะคะ ระหว่างนั่งรอคอมเมนต์งาน เราก็เปิดแอป Procreate วาดรูป เพื่อเราจะไปปริ้นลงในเสื้อยืดขายกัน ส่วนงานประจำของเราเป็น Content Creator และงาน Graphic Designer ซึ่งเป็นงานประเภท Digital Nomad สามารถทำงานที่ไหนก็ได้ เราจึงทำรถบ้านขึ้นมาเพื่อใช้ปิกนิก camping กับครอบครัว พร้อมกับทำงานประจำไปด้วย และก็ยังสามารถถ่ายคลิปรีวิวอาหารให้ลูกค้าในบรรยากาศ camping และทำคอนเทนต์ลงช่อง YouTube เราฝากติดตามด้วยนะ และนี่ก็เป็นหนึ่งวันทำงานของพวกเรานะคะสำหรับน้องๆที่สนใจอาชีพ Content Creator สามารถฝากคำถามไว้ได้นะคะ